สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคน สวัสดีทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ นางฟ้าทำ topic ฟินๆจอดำให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูซีรีส์ Squid Game 2 ต่อนะคะ ภาค 2 นะคะ สนุกสนานมากเลยคุณผู้ฟังดูกันหรือยังคะ มาค่ะ วันนี้นางฟ้ามี เรื่องราวความรู้สึกจากใครบางคนส่งถึงคุณให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่3ใบนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณ คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่ หรือ คนที่จบกันไปแล้วใครก็ได้นึกถึงหน้าเขา ถ้ามีหลายคนก็นึกถึงหลายๆคนไปเลยนะคะ แต่ถ้ามีคนเดียวก็นึกถึงคนคนนั้นที่นางฟ้าจะสื่อสารผ่านไพ่ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณพลังงานไพ่3ใบที่หยิบได้นะคะ High Priestess นะคะ High Priestess นะคะ แล้วก็มีพลังงานของความสตรองของใครบางคน ราชาถือเหรียญนะคะ King of Pentacles High Priestess และมาด้วย1พลังงานนะคะ เป็นพลังงานของความสุขอิ่มล้นนะคะ The Star มาทั้งหมดกี่ธาตุเนี่ย 3ธาตุเลย The Star ธาตุลมราศีกุมวันเสาร์นะคะ High Priestess ธาตุน้ำราศีมีนวันจันทร์นะคะ King of Pentacles ธาตุดินนะคะ ดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้ฉันขยันมากเลยนะ แม่สาวน้อย แม่คนสวย แม่แบบว่า เขาเรียกว่าอันยองของฉัน คุณอาจจะดูมีความแบบตะมุตะมิน่ารักออกแนวคิกขุเหมือนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ราชาถือเหรียญอยากบอกว่าเขาขยันมากๆเลยนะ เขาอยากทุ่มเท อยากมอบความสุขให้ผู้หญิงที่เป็นเดอะสตาร์และบวกด้วยพลังงานน้ำบวกลมอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนสวยที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือธาตุลม พลังงานของคุณแบบนิ่งสงบลึกลับ แต่มีพลังงานออร่าที่มันแฝงไปด้วยเสน่หามนตรา ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าอยู่ตรงนั้นน่ะดูแลตัวเองด้วยนะ พี่คงไม่มีเวลาไปดูแลน้อง 24 ชั่วโมง ให้คนข้างๆ คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวหรือว่าองครักษ์พิทักษ์หนูดูแลหนูไปก่อน พี่จะหาเงินหามันนี่เยอะๆเพื่อมาปนเปรน้องนะคะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจิตใจดีสายบุญมีสง่ามีบารมีหน้าตาดีหล่อละมุนแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามี skill ในการประคองความสัมพันธ์หรือ มี skill ในการแบบว่าครองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ต่อให้เป็นรักทางไกลหรือมี passion ด้าน gap ทางอายุ gap ด้านระยะทางหรือว่าฐานะการงานการเงินคนคนนี้นะคะ สามารถที่จะ balance ทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข ความเป็น The Star ของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยสวยเจิดจรัสอยู่ตรงไหนก็ไม่เหงาหรอก The Star แบบคุณเนี่ยใครต่อใครก็อยากจะเข้าใกล้ ใครต่อใครก็อยากจะทำให้คุณแบบว่ามีความสุขยิ้มหัวเราะได้นะคะ แต่บางครั้งพลังงาน High Priestess น่ะ ทุกๆครั้งนะคะ ที่คุณเงียบคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปโฟกัสสิ่งใหม่ๆ อนาคตแผนเรื่องใช้ชีวิตการงานหรือว่ามีแผนที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปไหนต่อไหนเนี่ย เขารู้สึกว่าโอ้โห ความแบบ ลึกลับของเธอเนี่ยทำให้ฉันเหนื่อยนะ เพราะเขาต้องคอยที่จะแบบว่า เอ๊ะ คอยคิดว่าแบบ เอ๊ะ คุณจะไปไหน คุณจะทำอะไร หรือบางทีคุณแคร์เขา คุณสนใจเขาบ้างหรือเปล่านะคะ เขาไม่สนหรอกว่าแบบคุณจะสนหรือไม่ เขารู้แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำเพื่อคุณนะ มองเห็นหน่อยสิ มองเห็นความดี ความรัก ความจริงใจ ความคิดถึงที่เขามีให้คุณหน่อยสิ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ เขายิ่งคิดถึงคนที่ตัวร้าย ตัวแสบ ลึกลับ ซับซ้อนเหมือนคุณมากๆนะคะ วันที่คุณอยู่กับเขา โมเมนต์ที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย คุณอาจจะแบบว่าทำตัวน่ารักตะมุตะมิสนิมสร้อยให้เขาแบบว่า โอ้หลงไม่ไหว คลั่งไคล้อยากจะเก็บไว้เป็นนกน้อยในกรงทอง แต่พอพรากจากกัน พอแยกจากกันนะ ความดื้อ ความไร้กาจ ความลึกลับ ความนิ่งเงียบของคุณนะมันก็สั่นสะเทือนฝั่งป๋าคนนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ ราชาถือเหรียญ เขาเป็นคนจิตใจดี หล่อจากข้างในอ่ะ คือประมาณว่าป๋าสปอร์ตใจดีบางกอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่แบบ อยู่ไกลจากเขา หรือถ้าหากว่าเขาเป็นชาวธาตุดิน เป็นนักธุรกิจ เป็นนักเดินทาง หรือเป็นชาวต่างชาตินะ เขาอยากบอกว่าเขาอยาก offer อยากให้เงิน อยากเปย์คุณ อยากพาคุณไปมีความสุข อยากเดินไปนู่นนี่นั่น อยากทำอะไรด้วยกันกระหนุงกระหนิง อยาก skinship อยากเสพติด อยากให้คุณติดเขานะคะ คุณติดเขาหรือเปล่าอ่ะ คุณติดหนี้รักเขาหรือเปล่านะ จำได้ไหม วันนั้นที่เธอเคยให้สัญญากับฉันว่าเราจะรักกันมีกันและกันตลอดไป วันนี้เธอกลายเป็น The Star เธอเจิดจรัสเฉิดฉาย ใครต่อใครก็อยากจะจีบ อยากจะได้ อยากจะ need เธอนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า โอ๊ย หึงจังเลย หวงจังเลย ไม่โอเคเลย ทำไมเนี่ย คุณจะต้องแบบบริหารเสน่ห์ให้มันแบบว่าดูปังปังทุกวันเลยนะคะ และบางครั้งเวลาที่คุณเงียบนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เขารู้สึกว่าโอ้โหมันน่าดึงดูด มันน่าค้นหา คุณเป็นใครนะ เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียว สองร่างหรือเปล่า สองคนในร่างเดียวดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดูแบบว่าทำให้เขาปั่นหัวเขาได้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ เขายังบอกว่าคุณเก่งมากนะ ปั่นหัวเขาได้อยู่หมัดเลยนะคะ เขาเนี่ยแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับบางทีทำงานก็ไม่มีสมาธิถ้าเขาต้องทำงานต้องใช้สายตาต้องใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าต้องพิมพ์ถ้าเขาทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินหรือว่าเป็นคนที่แบบต้องเป๊ะๆเขาบอกว่าที่รักอย่าทำให้พี่เครียดเลยนะเพราะว่าพี่ต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอยากให้คุณอย่างงอแงอย่างงอนเขาอย่านิ่งอย่าเงียบอย่าหายอย่าทำตัวแบบนิ่งๆเหมือนตุ๊กตาล้มลุกถ้าเขาไม่เอามือจิ้มคุณก็ไม่ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่ารักจนไม่รู้จะรักยังไงแล้วแคร์ที่สุดหวงที่สุดแล้วก็หึงมากๆเลยเวลาที่มีใครมาวุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณเวลาที่คุณไปกับใครก็ไม่อยากจะออกตัวล้อฟรีนะว่าแบบอย่าไปเลยคนนั้นน่ะเขาดูเจ้าชู้นะเขาดูสนใจน้องเขาไม่ได้แบบว่าดูจริงใจหรอกเขาอยากกินน้องเขาอยากใกล้ชิดน้องแต่เขาก็ไม่กล้าค่ะกลัวว่าคุณจะแบบหาว่าเขาแบบเยอะหึงหวงอะไรเงี้ยจะหวงอะไรขนาดนั้นหนูไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะป๋าสำหรับคุณเนี่ย สำหรับเขาเนี่ยคุณเนี่ยสวยน่ารักที่สุดที่สุดเลยในสายตาเขานะคะยืนหนึ่ง limited เป็น แบบเขาเรียกว่า ดวงใจคุณเป็นกล่องดวงใจกล่องจิตวิญญาณที่เขา หวงเขาอยากกกอดอยากเก็บไว้เชยชมคนเดียวค่ะความงดงามที่คุณมีเนี่ยมันแบบมันตรงใจตรงปกมันโดนสเปคคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่แบบว่าพูดอะไรว่นเวอร์เยอะแยะแต่ว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณอยู่ใกล้ๆคุณทำอะไรกับคุณเนี่ยเขาจะทำจริงทำจังบอกจะซื้อนั่นให้จะให้นู่นนี่นั่นจะพาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ offer เต็มที่กับคุณมากๆนะคะเนี่ยพลังงานคือแบบถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกว่าไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปรักใครไปหวั่นไหวกับใครเรามีแค่เธอแค่เธอมีแค่ใจให้เธอคนเดียวร่างกายยิ่งไม่ต้องพูดเลยก็คือแบบว่าให้เธอคนเดียวอยู่แล้วนะคะ ความรักความสนิทสนมที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานั้นน่ะ มันยากเกินกว่าที่เขาอะจะให้มันจบให้มันพรากหรือว่าจะต้องแบบไม่มีการแบบว่า connect กันนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ match กับเขาที่สุดเขาอยากบอกเช่นนี้ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าความเป็น High Priestess บวก The Star ของคุณนะเขาอยากให้คุณอย่ากังวล อย่าให้คุณแบบว่าคิดมากว่าเขาจะแบบมีตังจะไปเปย์ใครก็ได้จะจีบใครก็ได้ไม่เอาไม่เอาเขาไม่อยากเอาใครเขาอยากเอาแค่คุณนะคะเขาอยากทำให้คุณฟินมีความสุขเตลิดเปิดเปิงเขาอยากทำให้คุณรักเขาหลงเขาอยู่ในห่วงของ บ่วงของความรักความแบบจริงใจที่แบบคุณมีกับเขานะคะ คุณเนี่ยเป็นความสบายใจ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้ คุณคือพลังบวก พลังงานดีๆ ส่งให้เขาเติบโตอยากรวย อยากมี connection อยากแบบว่ามีชื่อเสียงอำนาจบารมีหรือคุณอาจจะเข้าเป็นคู่บุญคู่บารมีทำให้เขาแบบต่อยอดทางธุรกิจได้เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าความเป็น The Star คุณอาจจะแบบว่าหา connection ใหม่ๆให้เขาได้รู้จักด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็น influ เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นคนที่มีแพลตฟอร์มโซเชียลมี FC มากมายหลายคนเข้ามาติดกับรักของคุณนะคะ และมันทำให้เขารู้สึกว่า โอ้โห หน้าใหญ่ปลื้มชื่นใจฟินที่มีคุณเป็นคนที่รักที่มีคุณเป็นคนที่อยู่ในชีวิตเขานะคะ วันนี้คุณอาจจะมองว่า เราห่างกันเราไกลกันเราแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นแบบคนคุย friend with benefit หรือว่าเป็นแบบว่าแค่แบบคนที่แบบว่าอยู่ในความลับอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย คุณอยู่ทั่วทุกที่เลย คล้ายๆว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเปิดไปหมดเลยบอกทุกคนไปหมดแล้วนะคะ มีแต่คุณนั่นแหละที่เก็บเขาไว้เป็นความลับเป็นแบบว่าเป็นแบบ รัก ทางเลือกหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ ถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะเขาต้องเจ็บปวด ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า ขอผูกมัดได้ไหมอะขอชัดเจนได้ไหมอะเป็นแฟนจริงๆที่แบบว่าตั้งสถานะ แล้วก็แบบถ่ายรูปคู่กันได้ไหมอะขอโพสต์รูปคู่ได้ไหมอะคนคนนี้นะคะหึงหวงแล้วก็แบบว่าอยากตีตราจองคุณให้คนทั่วทั้งจักรวาลรู้ไปเลยว่าเขานี่แหละเป็นคนจริงเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของร่างกายเป็นเจ้าของหัวใจคุณนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบไม่เอาอ่ะยังไม่พร้อมยังไม่อยากผูกมัดกับใครยังไม่อยากให้ใครมาเป็นเจ้าของชีวิตไม่เอาแค่ฟังก็สยิวกิ้วแล้ว <coughs> เขายังบอกว่าก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะที่รัก ถ้าหากว่าน้องอยากจะเช็คเรตติ้งอยากจะใช้อิสระอยากจะแบบ introvert อยากจะลึกลับอ่ะก็ได้แต่ว่านั่นหมายความว่าน้องต้องบอกพี่ด้วยว่าน้องจะไปไหนทำอะไรไปกับใครไม่ใช่แบบไปเสร็จแล้วค่อยบอกอย่างเงี้ยพอเขาไม่เห็นแล้วมันก็ปวดจี๊ดปวดจี๊ดนะคะ <laughs> พลังงานของผู้ใหญ่คนนี้นะคะผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ดินพฤษภกันมังกร หึงหวงห่วงอยากควงเธอไว้ในหัวใจของเขานะคะเขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ตื่นรู้คุณมีเซนส์แล้วก็เซนส์ของคุณเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็ผิดนะไม่ได้ถูกไปหมดบางทีคุณงอนเขาคุณทำตัวลึกลับคุณหันหลังให้คิดว่าเขาแบบรวยสายเปย์คงมีอีหนงอีหนูมากมายไม่จริงเขาไม่มีใครเลยมีแต่ลูกน้องบริวารเขาไม่ได้คิดอะไรเช่นนั้นเลยเขาคิดแค่กับคุณคนเดียวหากมันว่าเป็นด้าน Skinship หรือ 18 บวกอะโอ้แค่กับคุณก็แบบว่าเพลิดเพลินจำเริญใจไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วจะให้เขาแบบว่าไปคิดกับใครล่ะ ทุกวันนี้ทำแค่งานก็แบบว่าหัวจะปวดแล้วนะคะ เขาไม่อยากหัวจะปวดเกี่ยวกับความรัก เขาอยากฟิน เขาอยากสบายใจ เขาอยากแบบลันลาเวลาที่อยู่กับคุณ เขาอยากแบบว่าปล่อยจอยนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่มีคุณน่ะมันทำให้เขา flow ไปหมดเลย แม้กระทั่งรถติดขับรถอยู่ในรถกับคุณนะ เขายังรู้สึกว่ามีความสุขโรแมนติก เอามือคุณมาหอมมาดมมา เอียงมานู่นนี่นั่น เขาอยากบอกว่าเธอเป็นทุกสิ่งในชีวิตฉันนะจ๊ะ baby ที่รักนะคะ วันจันทร์วันเสาร์นะคะ วันอังคารวันศุกร์วันพุธนะคะ พลังงานของปีหนู ปีหมู ปีวัว ปีไก่ ปีงู ปีหมานะคะ ปีเสือได้ ปีลิงได้ พลังงานของคนที่แบบว่ารักคุณแคร์คุณแล้วก็ crazy แล้วก็แบบถึงขั้นแบบว่าคลั่งรักคลั่งไคล้หึงหวงแล้วก็อยากจะครอบครองผูกมัดคุณมากๆ พลังงานของคนที่จริงใจอยากรวยอยาก offer อยากให้คุณ อยากทำทุกอย่างเห็นอะไรก็นึกถึงคุณ เวลาที่คุณบอกว่าอยากได้อะไรเขาก็จะไปดูให้ไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ คนคนนี้เป็นคนที่แบบโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นมี feminine ของความเป็นป๊าป๊ามาม้ามี feminine ของความเป็นผู้สร้างผู้ปกครองแล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวให้คุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะพฤษภกันย์มังกรกุมภ์ มีนนะคะออกมา5ราศีเขาอยากให้คุณรู้ว่าฉันเนี่ยเจ็บปวดเสียใจทุกครั้งที่เธอไม่เรียกร้องเพราะว่าฉันอยากจะประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เธอแต่ทุกๆครั้งที่เธอเรียกร้องนะมันทำให้ฉันใจฟูฉันรู้ว่าฉันสำคัญเรียกร้องอะไรอะ มาหาหน่อยคิดถึง ไปเที่ยวกันไหมพาไปนั่นไปนี่หน่อยเขาชอบเขาจะกระดีกระดาแบบว่า standby รอคุณแล้วอะถ้าว่าคุณอยากไปไหนแผนของคุณไปทำบุญไปดินเนอร์ไปทานข้าวไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งดูนั่นดูนี่เขาจะรู้สึกกระดีกระดาว่าอยากแต่งตัวหล่อๆสวยๆให้คุณประทับใจอยากถ่ายรูปให้คุณอยากป้อนคุณอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากอีอ๋อพะเนาพะนออยาก ทำให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเปรียบเสมือนนางฟ้าเปรียบเสมือน baby ที่รักสุดที่รักของเขามีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีใครเทียบได้คือคุณนะคะถ้าบอกคุณได้ตอนนี้โอ้โหมาใกล้ๆเขาให้นางฟ้าบอกคุณว่าเขารักคุณค่ะเขาคิดถึงคุณค่ะเขา want คุณมากเขา need คุณที่สุดนะคะ แบบประมาณว่าอารมณ์มาแบบว่าเยอะมากอะไรเงี้ยแบบ หลงไม่ไหวอะหลงไม่ไหว crazy ไม่ไหวห่วงไม่ไหวโอ้ยมาลุมมาตุ้มลุมรักแต่คุณเนี่ยนะคะ <coughs> แล้วนางฟ้ามองว่ามันไม่ใช่แค่เขาด้วย คนที่วนเวียนวนเวียนผ่านมาเห็นคุณเนี่ย บางทีรู้ว่าคุณแบบเป็นแฟนเขาคบกับเขาคุยกับเขา แต่บุคคลเหล่านั้นนะก็ยังไม่วายที่จะมาแบบว่าขายขนมจีบ มาเตาะมาแตะคุณบางทีมันทำให้เขาแบบว่าหนหวยหงุดหงิดด้วย ถ้าบอกคุณได้ตอนเนี้ย <coughs> น้องครับ อย่าให้พวกกิ๊กของน้อง FC ของน้องมาวุ่นวายขายปลาช่อนอะไรกับน้องเยอะพี่หวง พี่หึง พี่ห่วงนะคะ ตาเขียวอ่ะ <coughs> บางทีตาเขียวคิ้วขมวดหัวปูดอ่ะ <laughs> เครียดจนหัวปูดอะว่าแบบอ๋อยเยอะเยอะเกินไปละอย่าให้ออกตัวล้อฟรีนะว่าคนเนี้ย จุดจุดจุดของน้องของเธอของ FC นะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ อยากจะบอกตะโกนกู่ก้องให้คนรู้ว่าเขารักคุณเขาเป็นเจ้าของคุณ เขาจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าคุณต้องเป็นของเขาคนเดียวตลอดไป ราชาถือเหรียญผู้ชายผู้หญิงผู้มีอีโก้ แล้วก็มีความเก่ง strong มีอนาคต มีทรัพย์สินด้วย มีไอเดียนะคะ เป็นคนที่มีความคิดความคิดรวยเขาอยากรวย เพราะว่าเขารู้สึกว่าความรักที่ดีมันต้องขับเคลื่อนด้วยการเปย์เงิน โดยเฉพาะคุณเนี่ย FC ของนางฟ้าเป็นคนมีค่า มีค่าใช้จ่ายที่สุดเลยนะคะ น่ารักตะมุตะมีนะคะ ตัว L ตัว Y ตัว I นะคะ H R U V นะคะ T N นะคะ A W M K Z ชื่อนามสกุลคุณกับเขา ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ก็หนีไม่พ้นหรอกจ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลบันดาลให้เราได้มารักกันยังไงน้องก็หนีไปไหนจากพี่ไม่ได้เพราะว่า คนที่ใช่ยืนอยู่หน้าบ้านคุณกดกิ่งรอ เปิดประตูรถให้คุณขึ้นไป พาไปเที่ยวไปดินเนอร์อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ